ได้เนื้ออยู่นี่ได้เนื้อเขา เลย
ไม่เอาจื้อ
ปั่นอย่างนี้ ไม่เอา โอ้
ถ้าแต่หนุ่มมันแห้งจัง
เออ โอ้ ก็มึงย้อนไปเรื่อยไม่ต้องไปดึงแล้วมัน ย้อนไปเรื่อยมึงย้อนไปตีไปเรื่อยว่ามันมั่วเต็มตรงนี้อยู่
ไป
ไปจุกเก็บ ไอ้มอกมาดูเลยว่ากำลังก็ดูได้
จุกเออ
เออย้อน
ปล่อยด่านมาจาก
ย้อนไปย้อนไปเดี๋ยวมันลุดเองมันตัดตัดหนึ่งดึงหนึ่งพวก
แค่แต่ติด
เออ ย้อนไปย้อนไป
ติดก้อยนี่มันรู้ก้อยตุย
นั่นเลยไปเที่ยว
เออเดี๋ยวมันลุดเดี๋ยวผมมันใกล้ผมมันใกล้ลุดอยู่นะมันผมมันใกล้ลุดเดี๋ยวเตี้ยวเตี้ยวโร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 ผมใกล้เกี่ยวที่ของโรกระดิ่ง นั่นเลยแต่บอกเดี๋ยวเรากำไปกำมากันเลย เออกลางนี้กลางนี้เดี๋ยวมันเก่งลบกันลุดเดี๋ยว ป้าไม่อยากจับได้เลยตัวนี้ตัวนี้ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว แต่เตะกำไปกำมาเดี๋ยวกำไปกำมาหัวกำเจียกย้อนไปกำไปกำมาทุกกำเจียกกระดิ่งเฮ้ อันนี้กำไปกำมาเดี๋ยวผมหัวกำกำปนเอเลยเจียก เดี๋ยวไม่ตรงนี้เดี๋ยวไปมันโต้อีกกันเปิดจ่องให้กว้างเลยตีตีล้างกันมันได้ตัดไปอันนี้ ออกเหมือนกันล่ะ เดี๋ยวผมไปกว้างจากนู้นเดี๋ยวมาไปเปล่าจริงดิ เดี๋ยวมอกไอ้เจียกถึงมันป่าไม่ได้ไอ้เจียกถึงเดี๋ยวมันต่อยอีกมัน เดี๋ยวเจียกถึงก่อน เออดึงดึง น่ะอันนี้ ก็มึงปล่อยเดี๋ยวมันต่อยไปไหนนี่ก็มึงมาต้องให้ว่าก็ ให้ต่อยเป็นตัวอย่าง หาแล้วนั่นแหละเหล็กเต้งเหล็กเต้งไงเออ อืมเออมันเบ็ดตรงแล้วเหล็กเต้งแล้วนั่นแหละนั่นแหละตั้งตัวตั้งเม็ดเดียว เล็กๆบ้าปลาลังกัน ลูกนินต้อยไปตีกว้างนู้นไป เออเต้นไปตีกว้างลูกนินเต้นไปตีกว้างไป ดูที่เหรอ กำลังดูที่เหรอ เออนั่นแหละ ไม่กวาดเลี้ยวเหล็กเต็งเลี้ยวอันนี้แล้วนั่นตัวเดียว เฮ้ยตัวนี้หยดมากว่า นี่นั่งเกินกันเลยนะ เข้าตำรา อ๋ออ๋อ เออดูที่วันนี้ดูที่ไม่เจียง กำลังดูที่เลี้ยวเด็กหยดกันเดียว เออ เออมันไปเองมันเป็นเองเดี๋ยว
ไง ยุ่มไปเลยที่
ไอ้มก กะ ยิ้มเดียว ทางปากเก้าเดียว เดี๋ยวมัน ตะแกล้งจนต่างเดียวกันจริงเลย ก็จุก จนต่างเดียวกันจริงตัวเดือนหน้าตัวเดือนหน้าหลักมาหน้านั้น นั่นเลยนั่นเลยนั่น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 หลวงกินมันแบบผมไม่น่า หลวงกินมันหลวงกินมัน มันผมด้วยจุก
เนี่ยแต่ไอ้นู่นเย็น
เออ มันผมมันเลยจังว่าอะไรบอกจังว่าเม็ดตำริด ผมเหนื่อยเหนื่อยวันนี้ตั้งผมมาแล้ว มันลงวิชาตนเหนื่อยหน่อยจุกคงมึงกันเลยเนาะ
สู้กับผมไม่เหนื่อยไม่รบต้องกับเรากัน
เออนั่นนั่นมันบูแล้วบูแล้วนั่นเอาแล้ว เนี่ย โอ้ มันผมมันเลย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลูกไอ้ตรงกำอันนี้ล้านไอ้ตรงกำ อืม เออ ต่างจุดเมื่อยทิ้งตัว นวลปวดเม็ด กบลาว ไปหน้ามาลังดักเตงไปหน้ามาลังดักเตง โอ้ไปหน้ามาลังดักเตง มาเก่งต้นเหนื่อยมาเก่งต้นเหนื่อย ไม่เหนื่อยไม่เอาหวีจ้ายเลย ลอกไอ้ปวนป้า
ติดตัวนั่น
ลอกไอ้ปวนป้าลอกไอ้ปวนป้าเลย ของจริง ของจริงปุ๊บนั่นเลย แข่งว่าอยากโคได้เป็นจริงของมึง โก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  มันไม่ต้องว่างวันนี้แล้วมันคุณเคยตัวคน ถูกที่ แต่วิจารณ์ว่าตัวนี้ผมไม่เลียวตัวนี้ออกดีว่า มันจนแล้วจนน้ำลายมาตั้งโกแล้วพอจนเอาจิ้วจังก็จุกน้ำลายมาคือเรียกว่าไม่จ่ายเป็นเม็ดแต่ จนตึงลิ้นนู้นแหละแต่ว่าตึงดีพวกนี้ ตัวนี่หมอวิจารณ์ต้นนี้เม็ดดู ก็ไอ้จุกตะว่าวางไม่เม็ดอันวางไม่ใหญ่เก่งหลายจุนดูก็มึงไปดีต้นจุน วางไม่ตันเม็ดจักไม่ตันเม็ดจักมันไม่เก่งเลย ผมเนี่ยดูว่าเจ็บด้วย ต่างจุนเลี่ยมมันดี นั่นแหละมันกำเย่ ไอ้มอกว่าเหล็กเต่งมันไม่ได้แล้วนุ่งอยู่ยาวว่ามันต้องจุก แต่เหล็กเต่งไม่ตันก็จุก โอ้ จับแต่รับว่าโอ้ยล็อกแว่น แต่ก็เก่งกัน เก่งเก่ง เก็บอีกได้แล้ว ตามโอ้ ตามหมดดีวะ โอ้ ยกดียกเป็น
เป็นแล้วกัน
มันเป็นน้ำมาลักเนี่ยอันนี้น้ำปนีแล้วพอจุดนั้นนั่นวิจามัน ที่มันนวลๆว่าที่ไม่ต้องตกใจ วิจาผมเลย
โอ้ยเหมือนกันเลยว่า
มันไปนกต้นปลายด้วยมันดูเทงดูเทงควับตังไหม อย่างว่า มันเบาแต่ว่ามันเทงเก่งเกรงกันวิจาดีวันนี้เลย
นั่น
กระดูกไอ้นู่นเก่งว่าเดี๋ยวอันนี้ก็ว่า กระดูกกันได้ดุ้งแต่อันนี้ความเก่าจำเจ้ามันเก็บวิจา ไป ไม่ปลื้อ
ไม่เหรอกูก็ช่วยเจ็บ
มันกำเจ็บไปก่อนนะมันกำเจ็บไปก่อน กำเจ็บไปก่อนกำเจ็บไปก่อน เดี๋ยวมันทดปนันในตอนหน้า แต่ในกำเจ็บลูกนี่กำเจ็บ ไอ้โจมึงหลบไปตอนนี้เลย งั้นแล้วเดี๋ยวลูกนี่กำกัน เดี๋ยวก็โจย้อนเดี๋ยวมันติดก็มึงเดี๋ยวก็มึงย้อนกันก็มึงย้อนกันอันนั้นกำพอแล้วเดี๋ยวอีกทีก็โจย้อนก่อน ย้อนก่อนเดี๋ยวก็ลูกนี่กำพอเดี๋ยวอันนั้นลูกนี่กำก่อนนะโอเคจุกกันแล้วมึงเดินไปหาโจเลยจุกเกี้ยวมันต้องคนเดี๋ยวจุกไกลเกี้ยวต้องคนจุเล่ว่ามันอยู่หรือ เออ อาจจะก็จุกเราตายก็จุกเราตาย เดี๋ยวรับมานี่โอเค กุมว่าไอ้ลูกนี่กุมอยู่ไหมเลย กุมจึงอยู่เลย อันนู้นไม่เร่งกวัดเลยแต่มันเดินโก มันโกเต้งเลย อันนี้ยก อันนู้นก็ยก ต่างตัวต่างยกแล้ว
นี่มันต้องต้อยลูก
ต่างยกแล้วต่างยกแล้ว ต่างตัวต่างยก หาจังว่าก็มึงต้องต้อยยก
ก็รอมต้มต่างตัวแล้ว
ก็มึงกันว่างก็อย่าแต่งว่างต้องต้อยก่อน ได้ แล้วเอาหัวปวด
เดี๋ยวก็ว่าตรงก่อนนะ
เออ
ตกยากดิปะนี่
มึง ดุงก็จุกอายุก็เดี๋ยว ก็มกตัวลังเดี๋ยว
โลกติดตีนเลย
อะไรจังวะ ปวดนู้นตัวก็ยิงตัวนี้ไว้เดี๋ยวลกตัวนู้นเดี๋ยว เดี๋ยว ครับอ๋อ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 
นั่นเลยตัว เอาตัวเอา
อ๋อ อ๋อโอ้โอ้
ไอ้ยะ ลูกไปหยาบโปรยเลย หยาบโปรยเลยเต้น
เอา ได้ผมปักนั่นดูเลยได้จะได้ยืนมันนะ